นี่ก็เป็นเต็นท์กระโจมของเขานะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะปิ๊กพาทุกท่านมาเที่ยวที่เดวารานะคะ ที่ตั้งอยู่ตำบล Bang Phra อำเภอศรีราชาจังหวัด Chonburi ค่ะ นะคะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปนั่งริมน้ำไปกันค่ะ ไปกันค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะเอา เครื่องดื่มไปเสิร์ฟให้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งริมน้ำกันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เขาก็จะเก็บเต็นท์กันไปหมดแล้วมั้งคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณเต็นท์หนึ่งแล้วก็ Chonburi นะคะ เมื่อคืนฝนตกแรงมาก ริมธารก็จะมีน้ำ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย เสียดายนะคะ วันนี้ลูกไม่ได้มา <laughs> เที่ยวด้วยเลยนะคะ ก็เลยอดเล่นน้ำนี่นะคะ เป็นที่นั่งของเขาแล้วก็เป็นซุ้มด้านนู้นนะคะ แล้วก็นั่งตรงริมน้ำตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะเลือกนั่งตรงริมน้ำริมธารนี่แหละนะคะเพราะได้บรรยากาศดีนะคะ หันหน้าเข้าหาแดดนิดนึงเนาะไม่เป็นไรเนาะ น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณพ่อ ใช่ไหมคะ ยวบ
Devara คาเฟ่และลานกางเต็นท์เปิดให้บริการทุกวันเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นลดราคาสำหรับใครที่มาลานกางเต็นท์และนำเต็นท์มาเอง จากราคาท่านละ 200 บาทนะคะ ถ้ามาพักวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ลดเหลือราคาท่านละ 100 บาทค่ะ มาวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ลดเหลือราคาท่านละ 150 บาทค่ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปี ไม่เสียค่าใช้จ่าย โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเต็นท์กระโจมของเดวราเขานะคะ เขาก็จัดโปรโมชั่นลดราคาเช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มาวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี จากราคาเต็นท์กระโจมหลังละ 1,000 บาท ลดเหลือราคา 900 บาทต่อคืนนะคะ มาวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์จากราคาเต็นท์กระโจมหลังละ 1,200 บาทต่อคืน ลดเหลือราคา 1,000 บาทต่อคืนค่ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 10 ขวบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นนี้นะถึงสิ้นเดือนตุลาคมปีนี้เท่านั้นค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวปิ๊งพาไปดูห้องน้ำของเขานะคะ ห้องน้ำของเขาก็อยู่ไม่ไกลค่ะ จากลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ไปดูนะคะ ห้องน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะ ห้องน้ำของเขานะคะ มีทั้งหมด4ห้องค่ะ เขาก็จะแยกห้องน้ำชายและหญิงนะคะ ไปดูห้องน้ำผู้หญิงกันดีกว่า ถึงแชม นี่นะคะ ข้างในนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีราวตากผ้านะคะ มีชักโครกนะคะเอ้าโอ้เขาเขียนป้ายว่าไง อย่าทิ้งกระดาษ และผ้าอนามัยลงในชักโครกนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายฝั่งนู้นจ้า เราจะไม่ไปส่องห้องน้ำผู้ชายนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบ พาลูกๆมาเที่ยวได้มาเล่นน้ำนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะทุกท่านอยู่ไกลๆนั้นเป็นน้องที่เขาเอาสไลเดอร์มาเล่นนะคะ กับรานย่าก็มาเล่นได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเปเปอร์กับเรสเม่นะคะ ได้มีโอกาสมากางเต็นท์ที่นี่ก็น่าจะสนุกน่าดูเลยเนาะ
เดวารามีเงื่อนไขในการเข้าพักดังต่อไปนี้ค่ะ 1. หลังจากเวลา 24 นาฬิกาให้ลดเสียง งดใช้เครื่องขยายเสียง 2. สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ แต่ต้องดูแลเป็นอย่างดี ไม่ปล่อยให้อุจจาระเรี่ยราด และถ้าเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของท่านนะคะ ทางเดวาราจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีค่ะ 3. ไม่รับจองตำแหน่งที่ตั้งเต็นท์ถ้ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ 4. ห้ามใช้โต๊ะของคาเฟ่มาตั้งในพื้นที่ส่วนบุคคลอย่างเด็ดขาด 5. ห้ามขโมยของหรือทำสิ่งของส่วนกลางเสียหาย ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ ปรับ 1 เท่าของราคาของนะคะ 6. ปรุงอาหารรับประทานเองได้ แต่ต้องใช้เตาถ่านหรือเตาแก๊สกระป๋องเท่านั้น ห้ามใช้เตาไฟฟ้าเด็ดขาดค่ะ 7. ห้ามก่อไฟโดนพื้นหญ้า ใช้อุปกรณ์รองพื้นเพื่อกันความร้อน กรณีพื้นหญ้าไหม้ปรับ 1,000 บาทนะคะ 8. ห้ามทำอุปกรณ์กางเต็นท์ชำรุดหรือมีรอยเปื้อน หากชำรุดหรือมีรอยเปื้อน ปรับตามราคาของค่ะ สำหรับใครที่สนใจจะมากางเต็นท์นะคะ โทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์ 094-418-5448 ค่ะ หรือเข้าไปในเพจ Facebook ของเขาได้นะคะ ให้ search คำว่าเดวาราเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม แม่ปิ๊กหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ในข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แม่ปิ๊กอาจจะยังไม่ได้มากางเต็นท์นะ แต่ถ้าหน้าหนาวมาเยือนนะคะ สมาชิกในบ้านของเราครบ แม่ปิ๊กก็จะชวนลูกๆมาตั้งแคมป์ที่นี่นะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนว่าเป็นอย่างไรนะ มาฝากท่านผู้ชมที่ช่อง KP Family Fun นะคะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยค่ะ หากทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปหน้าถัดไปค่ะแม่ปิ๊กจะพาเปเปอร์กับเรสเม่ไปเที่ยวที่ไหน ติดตามรับชมได้ที่ช่อง KP Family Fun เลยนะคะแม่ปิ๊กลงคลิปใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 21 นาฬิกานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ